สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผม Nost-Society นะครับวันนี้ก็จะพากันไปเที่ยวนะครับที่นครนายกนะครับผม
ว่าหลับเปล่าวะ นึกว่าหลับไปแล้ว <laughs> เปิดเพลงดิเร็ว ฮะ เล่นแล้วเหรอ อ้าวทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงเพลงล่ะ ก็เมื่อกี้ test แล้วว่าได้ยินเสียงเพลงเนี่ย เออแต่ทำไมพี่ไม่แต่ได้ยินเสียงเพลงอยู่ใช่ไหม อ้าวทำไมพี่ไม่ได้ยินล่ะ เมื่อกี้ก็ test แล้วว่าได้ยินอยู่ว่ะ เดี๋ยวไม่เกี่ยว หรือว่าเกิดกดอินเตอร์คอมหรือไม่ใช่หรอ เป็นไร เออลืมให้หนูซื้อไอ้ตอนนี้นิ่มพิงหลังมาเนาะ นั่งตรงๆฮะ นั่นเหรอ นั่งสบายนะ แล้วยังไม่ได้ยินนะ โอ้โห แต่ก็ได้ยินที่คุยอยู่นะ ได้ยินที่คุยอยู่นะ เข้าอยู่ด้วย กระจกสนิทสนิทกันแต่ตรงนี้ต้องรู้ล็อกเลย นะ ได้เหมือนกระจกสนิทสนิท กระจกอะกดเงี้ยแรง ตรวจให้มันลงล็อกด้วยลองกดได้ลองดิ ไม่ใช่ ต้นรัตนโกสินทร์มัน200 ปีอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้องขออภัยนะครับ เสียง ไมค์ช็อตนะครับ เดี๋ยวหาวิธีแก้ไข คลิปต่อไปนะครับผม
ไอ้หนูกดกระจกลงกดกระจกหนูจะไม่ลงล็อกมั้ง อ๋อ กระจกหนูว่าปิดสนิทสนิท กดให้มันดังป๊อก มันดังป๊อกยัง เออ มันไม่ดังป๊อกไง เอออันนี้เส้นไหนไม่รู้นะ
เส้นนี้เรามาตาม GPS อย่างเดียวนะครับ ไม่รู้เส้นทางเลยนะครับ ไม่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะ นี่เป็นครั้งแรกทริป นี้นะครับ จะไปนครนายกโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ XADV750 ครับผม
อ้าวเหรอ อ้าวหนูได้ลองต่อมา
อยากจะบอกว่าท้องฟ้าสวยมากนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่ทาง Google เขา นำทางมานะครับ ว่าให้เราลัดเลาะไปทางไหนนะครับไม่ได้เป็นเส้นทางหลักนะครับ ตอนนี้เราก็พักมาอีก ช่วงนะครับ เราจะ ตัดเป็นคลิปเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับ แบตไม่เพียงพอนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ เราก็พยายามจะขับไปเรื่อยๆนะไม่ได้รีบฝนตกก็ต้องลุยนะครับ เราก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจองที่พักไว้แล้วนะครับ ถ้ายังตกเราก็ขับไปจนถึงที่พักนะครับ เพราะเราจองมาแล้วไม่กลัวนะฮะหรืออาจถ้ามีที่หลบฝนก็จะหลบนะครับถ้าไม่มีก็ลุย นะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับไม่ร้อนนะครับวันนี้ ขับ ไปเรื่อยๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดลุ้นตลอดเวลานะครับ ดู มืดมืดมาเลย ก็เป็นวันที่ดีนะครับไม่ร้อนนะครับ เป็นทริปแรกที่ไป นครนายกด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ XADV750 นะครับยังไม่คล่องยังไม่ชินนะฮะขับไปเรื่อยๆนะครับ แบบว่ายังไม่ได้ติด crash bar นะครับ จะเอากล้องติดด้านหน้าก็ติดไม่ได้มันเลยติดตรงนี้ตรงแฮนด์นะครับ มันก็เลยอาจจะติดไอ้บังลมหน้านะครับ ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวติด crash bar เมื่อไหร่ก็น่าจะมีเอากล้องไว้ติดด้านหน้านะครับมันก็จะ ค่อยมันจะไม่เห็นที่บังลมนะครับ ตอนนี้เราก็มาเกือบๆจะถึงที่พักแล้วนะ น่าจะไม่ไกลแล้วนะครับ ได้เหลือ ครึ่งทางได้นะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็นำทางโดย Google Map นะครับ เราไม่รู้เส้นทางเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเส้นทางหลักด้วย Google Map พามาเส้นทางลัดทั้งนั้นเลย ก็ อันนี้ก็ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะเน้นไปเส้นทางหลักนะครับ อันนี้เป็นกลางวันก็เลยมาตามนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็คงไม่กล้ามาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันลัดเลาะเหลือเกินนะฮะ เป็นกลางวันก็เลยขับตามมานะครับ แต่ก็ถนนก็ดีนะครับ แต่มันไม่ใช่เส้นทางหลัก ที่เขารถทั่วไปเขาวิ่งกันนะครับ อันนี้ก็เข้าเขตนครนายกแล้วนะครับ ก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้ที่จะถึงที่พักแล้วนะครับ บรรยากาศก็อึมครึมมาตลอดเส้นทางนะครับ ตั้งแต่มืดมาเลย ตั้งแต่เมื่อกี้มาเลย ก็ยังไม่มีแสงแดดนะ แต่ก็ ในความโชคดีที่มันยังไม่ตกก็คือขับสบายๆ เย็นๆสบายๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบถนนรอบข้างไป กำลังดีนะครับ ต้นไม้เขียวท้องฟ้าอึมครึม เย็นสบายดีนะครับ แต่ฝนไม่ตกนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ ก็ยังไม่ได้หยุดพักนะครับ มาลัดเลาะตามเส้นทางลัดทาง Google Map เขาพามาเลยนะครับ ดูวิวดูท้องฟ้านะครับ ยังมืดอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะฮะ ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ภาวนาอย่าตกแล้วกัน ลุ้นตลอดทางเลยตั้งแต่มืดมา แต่ก็ยังไม่ตกนะ บรรยากาศดีนะครับ ก็ช่วงวันหยุด2วัน ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ นี่ขับตามถนนท้องไร่ท้องนามาเลย ตรงนี้ก็ถือว่าใกล้ที่จะถึงแล้วนะเข้าเขต ที่ จะถึงที่พักแล้วนะครับเหลือไม่ กี่สิบโลนะครับ เพราะว่าที่พักก็อยู่ตีนเขาใหญ่เลยนะครับ ออกจากที่พักไปก็น่าจะ ขึ้นเขาใหญ่ได้เลยนะครับไม่ไกลจากทางขึ้นเขาใหญ่ ตรงดอนหอมอะไรสักอย่างนะครับชื่อดอนหอมนะทางขึ้นไม่ไกลครับไม่ไกล จากตรงที่พักผมพักนะครับ คาดว่านะครับ น่าจะได้ขึ้นเขาใหญ่ ตอนเช้านะครับวันนี้ก็เที่ยวอยู่ด้านล่าง ไปก่อนนะครับ นี่ก็พาเข้าท้องไร่ท้องนามาเลยนะครับ บรรยากาศ สุดๆแล้ว ไม่มีบรรยากาศไหนที่จะดีกว่านี้แล้วนะครับ มาเรื่อยๆฮะ ครึ้มฝนมาเรื่อยๆครับ เราก็ขับระแวงไป แต่ในรถเก๋งผมว่าเขาก็มาตาม GPS นะ รู้สึกว่ามัน ไม่กี่คนนะที่ขับตามกันมา ดีผมก็จองที่พักไว้แล้วนะครับ ที่พักผมก็ค่อนข้างจะอยู่บน เขาเลย ส่วนนี้ก็นี่ เป็นตีนเขาด้านหน้าแล้วนะครับ ด้านบนก็เป็นเขาใหญ่นะครับ คือมาแต่ยังไม่ตกนะครับบรรยากาศ ดีมาก เย็นสบายนะครับรถมาไม่ร้อนเลย นี่ครับมองเห็นไปมองขึ้นไปจะเป็นเขาใหญ่แล้วนะครับ เป็นด้านล่างเขาใหญ่นะครับ เท่าที่ผมดู GPS เนี่ยฝั่งขวามือนะครับจะเป็นทางขึ้นเขาใหญ่นะครับ ดอนหอม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยไปขวามือนะครับ เขาใหญ่ นี่ผมจะไปที่พักก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ลัดเลาะเข้าป่าไปแล้วนะครับ จริงๆอ่ะมันเข้าได้หลายทางนะครับแต่ของผมเนี่ย GPS เขาพามาเส้นนี้นะ ผมก็เลยอยากขับเข้าป่าเอาบรรยากาศนะก็เลยมาเส้นนี้ ก็สองฝั่งมีแต่ป่านะ เพราะว่ามันเป็นถนนที่ ลัดเลาะเขาเรียกว่าอะไรไต่ ริมเขาใหญ่ละ ก็จะมาถึงแล้วนะครับ ต้องเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา เข้าที่พักนะฮะตอนนี้ยังงงๆอยู่ GPS บอกงงๆนะเลยต้องจอดดูก่อน แต่จริงๆแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป พอดีไม่เห็นป้ายด้วยป้ายมันเล็ก ป้ายรีสอร์ทนะครับเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยสีขาวเล็กๆนะครับ เจ้าของที่พักใจดีมากนะครับ เป็นกันเองนะครับ เงียบสงบดีนะที่พักที่นี่ ใคร จะมาพักนี่ผม บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นส่วนตัวเงียบนะไม่มี เสียงดังนะครับ แล้วก็ที่พักไม่ห้องพักไม่เยอะด้วย แนะนำให้มานะครับ เงียบสงบนะครับ ผมอยู่ริมสุดเลย บรรยากาศดีนะครับ นี่ฮะเจ้าของ พอดีห้องที่ผมจะเข้าพักเนี่ยเขาเพิ่งเช็คเอาท์ออกไป พี่เขาก็ <laughs> กำลังมาทำความสะอาดนะ มาจ้าเอ๋พอดี
เดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวลุง ทำห้องนี้ก่อนนะ ห้องเรียนเรา ครับ ห้อง ก็ล็อกของไว้ให้เรา เอาไว้ตรงนี้แหละ อันนี้ อันเดียวอันนั้นเสร็จแล้วเหลือตอนนี้เหลืออยู่สองห้องเนี่ยอันนี้ยังทำไม่เสร็จครับ เดี๋ยว หาอะไรกินก่อนก็ได้ ได้ ได้
รีสอร์ทมีชื่อว่าบ้านอิงเขานะครับ บ้านอิงเขารีสอร์ทนะครับ แนะนำนะครับ เจ้าของที่ใจดีมากนะครับ แนะนำให้มาพักกันได้นะครับ ห้องละ2คนนะครับ หรือจะเพิ่มเตียงเสริมนะครับ ก็อันนี้ต้องคุยกับพี่เจ้าของนะครับ ก็น่าจะเพิ่มได้นะครับ มีข้าวต้มให้ตอนเช้านะ แต่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ผม2คนก็80 บาทนะ ไม่แพง ข้าวต้มกุ้ง อร่อย
คือมาตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วนะผมก็เสียวมากเลย
แถวไหนอะแถวปทุมเหรอ
สมุทรปราการครับ